ต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้น หูช้างนะคะด่างขาวนะคะ หูช้างด่างขาวนะคะ อยากได้มานานมากแล้วนะคะ หูช้างด่างขาวต้นนี้นะคะ มีคนให้มามีผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ หูช้างด่างขาว ต้นนี้นะคะก็จะร้าน อาหารตามสั่งนะคะ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยหน้าโรงเรียนบ้านคลองแก้มช้ำนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้หูช้างด่างขาวมาปลูกโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆอยากได้มานานแล้วนะคะ ได้สมใจแล้วนะคะตอนนี้หูช้างด่างขาวนะคะ สวยงามมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ดูความด่างนะคะ ความด่างของหูช้างด่างขาวนะคะ นี่นะคะนี่ใบด่างสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆ ขอขอบคุณร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อาหารตามสั่งหน้าโรงเรียนบ้านของแก้มช้ำอาหารอร่อยนะคะ อาหารอร่อยนะคะ เจ้าของร้านใจดีนะคะ ใจดีน่ารักนะคะ มีแต่อาหารที่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ฝากร้าน ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งที่หน้าโรงเรียนบ้านคลองแก้มช้ำของเราด้วยนะคะ อาหารอร่อย แม่ค้าพ่อค้าใจดีด้วยนะคะนี่ หูได้หูช้างด่างขาวมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับต้น หูช้างด่างขาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ